สำหรับใครที่กำลังเผชิญกับปัญหาความจำโทรศัพท์เต็ม หรือต้องการที่จะสำรองรูปภาพและวิดีโอฟรีแบบไม่จำกัดจำนวน แถมยังใช้งานได้ทั้งระบบ Android iOS Mac และ Windows คลิปนี้มีคำตอบ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามีแอปพลิเคชันดีๆจากทาง Google มาแนะนำให้ทุกคนได้ลองใช้ตามกัน ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่จะทำให้การ backup หรือการสำรองรูปภาพและวิดีโอเป็นเรื่องง่ายดาย แถมยังสามารถเพิ่มพื้นที่ความจำในโทรศัพท์ และยังเปิดใช้งานได้ในหลายอุปกรณ์ และที่สำคัญก็คือ ฟรี และไม่จำกัดจำนวน นั่นก็คือแอปพลิเคชัน Google Photos ค่ะ ซึ่งสามารถใช้งานได้ผ่านทางระบบปฏิบัติการ Android iOS Mac และ Windows อีกทั้งยังสามารถใช้งานผ่านทางเว็บเบราว์เซอร์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฟโต้ส ดอท กูเกิล ดอท คอม อีกด้วยค่ะ สำหรับการติดตั้งก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชัน Google Photos ลงในอุปกรณ์ที่ต้องการจะใช้งาน โดยในวันนี้เราจะลองทำใน iPad ให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกแน่นอนว่าเราจะต้องไปที่ App Store เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน หรือหากใครใช้ระบบปฏิบัติการ Android ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่ Google Play ค่ะ จากนั้นให้พิมพ์ค้นหาคำว่า Google Photos ตัวแอปพลิเคชันจะเด้งขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดได้เลยค่ะ หลังจากที่ติดตั้งแอปพลิเคชัน Google Photos เรียบร้อยแล้ว จะพบกับหน้าแอปพลิเคชัน ให้เรากดอนุญาตเพื่อให้แอปสามารถเข้าถึงรูปภาพของเราทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นทางแอปก็จะถามถึงการอนุญาตให้ส่งการแจ้งเตือน โดยในหัวข้อนี้หากใครยินยอมสามารถกดอนุญาตได้เลยค่ะ หรือหากใครไม่ยินยอมก็สามารถกดไม่อนุญาตได้เลยค่ะ การใช้งาน Google Photos ผู้ใช้งานจำเป็นต้องล็อกอินด้วยอีเมลของ Gmail เพื่อสำรองรูปภาพและวิดีโอค่ะ จากนั้นเราจะเข้าสู่หน้าตั้งค่าการสำรองข้อมูล โดยมีตัวเลือกให้เราสองแบบคือ แบบที่หนึ่ง การสำรองแบบคุณภาพสูง เหมาะสำหรับการปริ้นรูปใช้ในงานทั่วๆไป และแชร์ในโซเชียลมีเดีย การสำรองแบบนี้สามารถสำรองได้แบบอัตโนมัติ ไม่จำกัดรูปภาพหรือพื้นที่ โดยทางแอปจะทำการบีบอัดภาพหรือวิดีโอให้ลงมาเป็นแบบคุณภาพสูง แต่ถ้าหากภาพมาจากกล้องความละเอียดไม่เกิน สิบหก ล้านพิกเซล และวิดีโอมีความละเอียดไม่เกิน Full เอช ดี หนึ่งร้อยแปด พิกเซล คุณภาพของไฟล์ก็จะยังเป็นเหมือนไฟล์ต้นฉบับอยู่ค่ะ แต่ถ้าหากใครจำเป็นจะต้องนำภาพไปทำเป็นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ หรือต้องการสำรองรูปและวิดีโอในความละเอียดที่เท่าเดิม ทางแอปก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ แต่จะจำกัดพื้นที่ในการสำรองอยู่ที่ สิบห้า จี บี โดยหากใครต้องการพื้นที่เกินกว่านี้ก็สามารถซื้อเพิ่มได้ค่ะ ข้อแนะนำอีกอย่างในการสำรองข้อมูล เราสามารถเลือกให้แอปสำรองรูปภาพและวิดีโอผ่านทาง Wi-Fi เพียงเท่านั้น เพื่อให้ไม่เปลืองเน็ตมือถือ หรือหากใครที่มีอินเทอร์เน็ตมือถือเหลือเยอะ จะเลือกให้สำรองโดยใช้อินเทอร์เน็ตมือถือด้วยก็ได้ เพียงเท่านี้ก็เป็นการเปิดใช้งานการสำรองรูปภาพและวิดีโอจากสมาร์ทโฟน หรือแท็บเล็ต ขึ้นไปเก็บไว้บน Google Photos แล้ว หากรูปไหนที่ยังสำรองข้อมูลไม่เสร็จ จะมีไอคอนรูปลูกศรหมุนอยู่ แต่หากรูปใดสำรองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะไม่มีไอคอนอะไรแสดง และสามารถเปิดดูจากคอมพิวเตอร์ด้วยการเข้าหน้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โฟโต้ส ดอท คอม หรืออุปกรณ์ที่ติดตั้งแอปพลิเคชัน Google Photos ได้เลย วันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อน หากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ รับรองว่าจะมานำเสนอสิ่งที่น่าไปตามๆให้ทุกคนอีกแน่นอน